All the others must be wrong. But now we can't decide. And every muscle must be torn. Any other day at this time, I would call you up and tell you about the things that we would laugh about. I'm the king of cool and you're an acrobat. Without any power to control.
สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้ จะมารังสรรค์เมนูนะครับ ตามเคยนะครับ วันนี้จะเป็นเมนู ประเภทแกงนะครับ วันนี้เนาะวันนี้จะแกงกะหล่ำนะครับ นี่ครับแกงกะหล่ำนะครับ แกงกะหล่ำนี่ก็จะกินแบบคล้ายๆคลึงแบบรสชาตินะครับ ก็จะคล้ายคลึงกับ คล้ายๆกับ แกงผักกาดนะครับเนาะ วันนี้เขาจะแกงกะหล่ำแต่ถ้าเขาแกงกะหล่ำเนี่ยมันจะได้รสชาติประมาณว่า เวลาเขากินเนี่ยมันจะหวานๆหน่อยนะครับ มันจะหวานนะครับ วันนี้เขาจะแกงใส่ จิ้นควายนะครับ แกงใส่จิ้นควายเนาะวันนี้จิ้นควายเขาก็ใจเป็นจิ้นแกงนะครับ อ้าวเรามาดูส่วนผสมนะครับ มีอย่างกันพ่องนะครับ อันดับแรกก็จะมี เกลือป่นนะครับ กะปิ หอมแดง หอมขาว พริกแห้ง จะไคร้นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ คะน้อนะครับใจคะน้อรสหมูเนาะหนึ่งก้อนนะครับเพื่อความกลมกล่อมนะครับ สูตรผมนะ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดผักชีเนาะแกนหอมป้อมบ้านเฮานี่นะครับ ฝาเขียวนะครับจำกันได้ดีนะ โอมามิเฮานะครับ แล้วก็พระเอกก็จะเป็น <laughs> ห้าน้ำนะครับนี่ วันนี้เราลองมาเอาพอเมนูนี่ดูนะครับเนาะ ว่าจะ หน้าตาออกมาน่าอร่อยสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่เกลือนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะแต่นะครับเพราะมันจะมีความเค็มของ ไอ้กะปินะครับ แล้วก็ ในส่วนของ คะนอเขาเนาะคะนอรสหมูเขาที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับ เราก็ใส่ หอมขาวหอมแดงนะครับ กะปิ คะนอลงไปต่ำเลยนะครับ
แม่เอาไปนี่ไปแม่ แม่เอาแม่ไป
ต่อไปใส่พริกลงไปนะครับ พริกแห้งนะครับจะเป็นพริกแห้งเนาะ ใช้พริกแห้งนะครับ ตามด้วยแกนหอมป้อมนะครับ เม็ดผักชีเรานะครับ อันนี้จะเพิ่มความหอมคือ ประเภทแกง ผักกาดแกงกะหล่ำนี่ครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ขั้นตอนสำคัญที่สุดเราต้อง โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดนะครับ ต่อไปใส่จะไคร้นะครับ จะไคร้เฮานะครับ ส่วนนี้รับรองแล้วครับ <laughs> อร่อย สุดได้ก็รับรองว่าปีไอ้ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเอามากอยพอน้องเบาเนาะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใส่ห้าน้ำเนาะเป็นพระเอกเป็นละครับนี่นะ ห้าน้ำเฮา โอ้นี่เสียงละ นี่ครับ ใส่น้ำตุ้ยใส่ตัวมันตุ้ยนะครับ มันจะหอมนะครับเนี่ย โอเค ลงไปตำให้ละเอียดด้วยครับ
ป่าบึ้งปีเสร็จแล้วยัง
ครับดับแรกตั้งน้ำมันนะครับ เอาพริกลงไปคั่วเนาะ สูตรเดิมนะครับ
เอออยากเอาแล้ว แม่อยากเอา
ต่อไปก็ใส่ จิ้นควายนะครับจิ้นแกงเนาะ ลงไปคั่วเลย วิธีการคั่วนะครับผมแนะนำเนาะเผื่อมันจะให้มัน มีกลิ่นคาวหรือว่าอย่างนี้นะเขาต้องคั่วมันเมื้อหน่อยนะครับโดยเลี่ยงไฟเนาะ บดีให้ไหม้ลำไฟนะครับพอคั่วจนจิ้นสุกเลยเนาะ ครับจากนั้นผมจะใส่น้ำล้างครกนะครับเนาะ โอเค ครับเราตั้งสักพักกันเนาะ จากนั้นเติมน้ำเลยนะครับ อ่อมฮือ จิ้นควายเฮาเปื่อยนะครับเนาะโอเค หลังจากที่เราตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ กะหล่ำเนาะนี่ครับ ใส่พระเอกของเราลงไปละ มันจะหวานนะครับ พี่ๆไอ้ครับ รสชาติมันนะ นี่ครับ เราก็ตั้งเห็นสักพักเนาะเดี๋ยวฮือ กะหล่ำเขาหยอบสักหน่อยนะครับ โอ้วันนี้สูตรรวบลับจริงๆเลยนะครับ ง่ายๆนะครับสูตรนี้ลองมาทำกันดูรับรองอร่อยนะครับ ครับผักหยอบละกานะครับเราจะใส่ผงชูรสนะครับ อูมามิเฮานะครับ โอเคกันนี้ก็ปิดแก๊สเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็บ่มีอย่างนักนะครับปรุงตามใจชอบเนาะมันจางเค็มจางหยังก็ใส่ไปนะครับ โอเคถือว่าสำเร็จลุล่วงแล้วผมลืมผักป้อมใบหอมนะครับ เดี๋ยวใส่ผักป้อมใบหอมให้หน่อยนะครับ หอมครับ เราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับลงไปเลยโอ้โห สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับเน้อ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับเนาะ โอ้นี่มีของกินหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ไปเลยครับกินข้าวแลงด้วยกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ของกินหลายอย่างนะครับ <coughs> พระเอกเขาก็จะเป็นแกงกะหล่ำนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอบป่านะครับอบป่าวันนี้เขาอบป่าเจาะนะครับบ่ได้ถ่ายทำให้บอกสักคำนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น
ชามเกีย
ซาบะเขียนะปอเนาะ
ชามเกียจะจิ้มแห้ง
ซาบะเขือจีนแห้งนะครับ อบป่านะครับโอ้ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยครับพี่ไอ้วันนี้เนาะ นี่ครับอันนี้แกงกะหล่ำนะครับนำเสนอหน่อยนะครับนี่ ปอจิ้มเขาแล้วปอ เป็นได้ฟังได้นะปอเนาะ <laughs> ครับ <coughs> วันนี้น้องขอฝากเมนูนะครับ ที่ได้นำเสนอไปเนาะวันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการไหนน้องขอสุมาอภัยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ